ในการสร้างชีวิตให้ตัวเองมั่งคั่งร่ำรวย จำเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องสลัดสิ่งรอบข้างออกจากตัว ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างเพื่อนของเรานะคะ ถ้าเราอยากไปให้ถึงจุดหมายปลายทางให้เร็วที่สุด เราจำเป็นที่จะต้องเลือกคบคนนะคะ ถ้าเราอยากรวยอยากสำเร็จได้โดยเร็วนะคะ ทุกคนอยากจะขึ้นไปขึ้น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  มันจะมีสิ่งหนึ่งนะคะ มาฉุดรั้งทุกคนให้อยู่กับเขา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของเรานะคะ ที่ไม่ได้คิดพัฒนาตัวเองเลยนะคะ ชีวิตเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นอยู่ที่เดิมแต่อยากรวย อยากรวยแต่ไม่อยากทำอะไรเพิ่มนะคะ คนแบบนี้มีเยอะแยะนะคะ วันหนึ่งที่เราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากประสบความสำเร็จ ฉันจะต้องพุ่งขึ้นไปนะคะ มันจะมีเพื่อนของเราหรือคนรอบข้างของเรานะคะ เป็นคนที่ดึงเราลงไปนะคะ เราจะขึ้นมันจะมีคนนึงดึงลง เราก็จะขึ้นมันก็จะเอาลง มันก็จะดึงเราไว้นะคะ ไม่ให้เราขึ้นไป เขาจะให้เราอยู่เป็นพวกเดียวกันกับเขานะคะ จำเป็นมากๆนะคะ ถ้าทุกคนอยากรวยนะคะ ทุกคนจะต้องทิ้งคนพวกนี้เอาไว้เลยนะคะ เป็นไปไม่ได้หรอก อย่าไปเลย มันยาก อย่าทำนะคะ เขาจะใช้คำพวกนี้นะคะ มาบล็อกเราให้ชีวิตเราไม่ไปไหน แล้วเราก็จะกลายเป็นพวกเดียวกับเขา คือคนที่ไม่มีเงินนะคะ อยู่เป็นพวกเดียวกัน รายได้เท่าเดิม ชีวิตเหมือนเดิม เราต้องไม่สนใจสิ่งใดๆรอบตัวทั้งนั้น เขาจะพูดยังไงก็ช่างเขานะคะ เราจะต้องไปอย่างเดียว แต่ถ้าเรายังมายึดติดในคำพูดของคนอื่น นั่งฟังคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เราจะไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางได้เลยนะคะ อาจารย์หญิงนะคะเอ่อเลือกที่จะตัดสิ่งต่างๆรอบตัวออกหมดเลยนะคะ ใครที่มีความคิดไม่ตรงกันกับเรา ใครที่ไม่ได้อยากรวยเหมือนเรานะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาจูงมือเขาไปนะคะ ตัวเราต้องไปคนเดียวให้ได้ก่อนนะคะ เราต้องไปให้ถึงฝั่งก่อน เรากำลังว่ายน้ำอยู่อะ ตัวเรายังไม่ไหวเลย เราจะไปช่วยคนอื่นที่กำลังจะจมน้ำได้อย่างไร ตัวเราก็จะจมน้ำอยู่ไม่รู้จะไปถึงฝั่งหรือเปล่า คุณกำลังว่ายน้ำอยู่อะ เขาก็จะดึงแขนดึงขาคุณไว้นะคะ คุณก็ไปไม่ถึงฝั่งกลายเป็นจมน้ำตายทั้งคู่ ชีวิตเรา จะเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเราห้ามสนใจใครเด็ดขาด ใครที่เขามีความคิดไม่ตรงกันกับเรา ใครที่เขาไม่อยากรวยก็ปล่อยเขาไปนะคะ วันที่เราไปถึงเส้นชัยแล้ว เรามีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เรามีบ้าน เรามีรถ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คนพวกนี้ก็จะบอกกับเราว่าไงรู้ไหม มันโชคดีนะคะ มันโชคดีจังเลยนะคะ มันทำบุญมาดีแต่เขาไม่ได้นึกถึงวันที่เรานะคะ ต้องเดินตามลำพัง วันที่เรากว่าจะมาถึงจุดหมายปลายทางได้ กว่าที่เราจะมีบ้าน กว่าที่เราจะมีรถ เราทำอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้น เลิกสนใจสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ เลิกคบเพื่อนที่ดึงรั้งเราเอาไว้